โอเค โอเค วันนี้เรามาปล่อยปลาค่ะ
เปรี้ยว เป็นสายนะ
แม่น้ำปิง น้ำปิง น้ำปิงเยอะมาก เราได้ปลาเรียบร้อย ไป เราจะไปปล่อยอีกที่หนึ่ง เพราะว่าตรงนี้ไม่ว่าง ทุกคน แดดร้อน แดดร้อนมาก ทุกคนเห็นน้ำปิงไหม โคตรเยอะ น้ำนอง แล้วก็ไปต่อ ร้อน ร้อนมาก ร้อนโคตรๆ ร้อนจังเลย อาจจะได้เห็นแม่น้ำปิงนะคะ เยอะอะ เพราะว่าฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ฝนตกมาหลายวันแล้ว เราจะปล่อยปลา อ่ะ กลิ้งลงไปก็เรียบร้อยเลย เอา กำลังสวดมนต์อยู่ <laughs> แดดร้อน ว้าย นี่นะคะ
ลงมาได้เลย
ปลาทุกคนเนี่ย น้ำปิง น้ำปิง โอ้ย ร้อนอ่ะ ระวังโทรศัพท์กลิ้งลงไป แดดโคตรร้อน โอ้ย อะไรเธอทำแบบนั้น ตาย ทำไมไม่ปล่อยเงี้ย
โอ้ มันกลางแรงเมื่อกี้นะ
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ อุ้ย ไปแล้วอ่ะทุกคน ปลาของเราไปแล้ว
โอ้
ไหน
ขึ้นกระดานโต
ไหน
ปลาทอดนั่นแหละ
จริงเหรอ
เออ
ขอให้ไปสุขเป็นสุข เป็นสุขเป็นสุขเถอะน้ำนอง น้ำนอง เอาผักไว้ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้ โอ้ มีอะไรลงมาเยอะแยะเลย ประกาศเทศบาลนครเชียงใหม่ กำหนด อ๋อ ค่าธรรมเนียม <laughs> นึกว่าน้ำท่วม ไม่ใช่นะคะทุกคน เขาบอกว่าค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมในเทศบาลนครเชียงใหม่ ณ ขณะนี้ข้าก็ลืมตาไม่ขึ้นแล้วแหละ ร้อนมากๆ เอา วันนี้เราไม่กล้ามาคนเดียวนะคะทุกคน เราให้ญาติมาส่ง เพราะว่าน้ำปิงขึ้น ยังมาแล้วเตื้อ เมื่อกี้เราก็มาช่วยเขา เรามาช่วยเขาขายปลา แล้วก็เอาของใส่ถุงช่วยเขาเรียบร้อย แล้วเราไม่กล้ามาคนเดียว เพราะว่าน้ำปิงมันขึ้นเยอะ ปกติเราจะมาคนเดียวนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้น้ำปิงขึ้นเยอะมาก น้ำปิงโคตรเยอะ ทุกคนเห็นไหม คือขึ้นเยอะมากๆ แล้วเราก็ให้ญาติมาส่ง แต่ว่าญาติของเราร้านเขาไม่มีปลาแบบที่ปลาเป็นๆ ไม่มีขายนะคะทุกคน เขาจะขายเป็นแบบปลาเส้น ลูกชิ้นปลา ปลาหมึก ปลาแซลมอนเงี้ยทุกคน แบบแช่แข็งนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ขายแบบปลาเป็นๆ อ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อร้านอื่น ร้อนอ่ะ โคตรร้อนเลย นี่นะคะทุกคน ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถ้าให้เรามาคนเดียวเราก็ไม่กล้ามา ถ้าเราเห็นน้ำเยอะๆ อย่างนี้เราก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่ ตรงนี้กาดเมืองใหม่ แล้วค่ะ โอ้ ขยะลงมาเยอะเลย ไป เราก็จะไปหาถังขยะที่จะทิ้งถุงของเรา